ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ มารอคนเข้ามาก่อน เดี๋ยวเราจะพูดทีเดียว นะครับ ค้างกันละ ค้างไม่ใช่bbenzalert นะครับ ถ้ามันค้างนะครับ <coughs> สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ผมอ่านไม่ทันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่อง ไปซื้อมือถือใหม่กัน มันเป็นอะไรที่จะต้องซื้ออยู่แล้วนะครับมือถือ แต่ขอเวลาก่อนนะครับมือถือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ใช้ไลฟ์อย่างบ่อยๆแน่นอน แต่ตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้ามาไลฟ์ประมาณ10นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไป ทำธุระต่อ นะครับ ก็คือทำงานนั่นแหละ เลคเชอร์ เป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับพี่ปาล์มครับ โอ้โห พี่ปาล์มคิดถึงมากๆครับ เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวที่สตูนะครับพี่ปาล์ม เดี๋ยวจะไปป่วนที่วาบิซาบินะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มาเล่าให้ฟังหน่อย นะครับ บท พระลักษณ์กับพระรามนะครับ ทุกคน แยกออกกันไหมเอ่ยนะครับ ผมเนี่ยอย่างที่บอกว่า ผมตั้งใจและพยายามอย่างมากที่จะให้สองตัวละครเนี่ยมันดูต่างกัน แล้วก็ดูให้คนมันจำได้ แล้วก็มีกิมมิคของตัวละครทั้งสองนะครับ ว่า จะดีไซน์ออกมายังไงนะครับ ทุกคน เห็นไหมกับ นี้ ผมเนี่ยรีบ ขับรถ กลับกรุงเทพเลยนะครับจากระยองเพราะว่าผมเนี่ยไปทำธุระที่ระยองมา นั่นแหละ คือโทรศัพท์ผมนี่มัน พร้อมมาเหรอไหนอะ ผมต้องชวนเดี๋ยวผมขอ กลัวมันค้างอะดิตอนเนี้ย เดี๋ยวผม งั้นทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์นี้ก่อนแล้วก็ผมขอเปลี่ยนโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์กับพร้อมใหม่ รอแป๊บโอเคได้ไหม ถ้าได้บอกว่าได้ถ้าไม่ได้ ก็จะไลฟ์อยู่ดี <laughs> งอนแล้วมั้งรับพี่พร้อมได้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะจ๊ะ มาแล้วครับ มาบอกพร้อมชวนมาทุกคน ผมเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมเนี่ย ตั้งใจและพยายามเล่น บทแฝดนี้มากๆเพราะว่าผมเนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนแยกออกแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย แยกแยะจากbbenzalertแล้วก็พลักพระรามให้มันแบบแตกต่างกัน ตั้งใจเล่นมาก ทุกคนชอบไหมหรือว่า Who is talking now พระราม all black yep พี่พร้อมมาแล้วไหนผมพี่ต้องเชิญทางไหนอะ Another boy Another boy Another boy มา เรียบร้อยส่งไป ถ้ารอบนี้ค้างเนี่ยผมก็จะไม่ไลฟ์ละ นะครับ ล้างที่ มาใหม่ครับทุกคนรอบที่3ครับ ถ้ามันไม่หลายรอบก็ไม่ใช่bbenzalertนะครับอย่างที่บอก ผมก็จะไม่ใช้ฟิลเตอร์ละ ก็หน้าสดๆกันแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุยยังไม่ถึงไหนก็ค้างแล้วใช่ไหม I love พระรามครับขอบคุณมากครับ รอมานาน สมกับ ที่ทุกคนเนี่ย รอคอยไหม เรื่องเหนือพระราม EP นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกผมก็ ตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็พยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้มันออกมาดีแล้วก็ ออกมาให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูกันแล้วอินกันนะครับผมตั้งใจมากๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่ว่า ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆแล้วก็ เห็นว่า Twitter เนี่ยทะลุล้านทวิตไปแล้วก็ขอบคุณมากๆตั้งแต่ EP แรกเลยผมดีใจที่ผมตั้งใจและผมพยายามมากๆผมเหนื่อยแต่ผม รู้สึกว่ามันเหนื่อยไปพร้อมๆกับ มันมีความสุขด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบผมก็ดีใจแล้วนะครับผมตั้งใจเล่นมากๆเพื่อทุกคนเพื่อที่จะให้ผลงานมันออกมาดีนะครับ ปั่นทวิตจนปวดตาเหรอครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันปั่นนะครับ คุยกันได้ครับคุยกันได้ผมจะมาอย่างที่บอกว่า15 นาทีนะครับเดี๋ยวก็จะไปทำงานต่อ ส่วนเรื่องเพลงนะครับเพลงเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเพราะไหมเพราะไหม เพลงเนี่ยผมได้ ตั้งใจแบบ สวัสดีครับพี่นัทครับโอ้โหพี่นัทสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่นัทครับที่ชมนะครับพี่นัทเนี่ยคือเป็นผู้ปิดทองหลังพระก็คือเป็นคนที่สอน acting นะครับเป็น acting coach นะครับทั้งหน้ากล้องแล้วก็ทาง workshop นะครับพี่นัทก็จะคอยสอนผมในเรื่องต่างๆในเรื่องทั้งการแสดงทั้งการ พูดทั้งบุคลิกของตัวละครทั้ง ทลายกำแพงระหว่างผมกับพร้อมแล้วก็หลายๆอย่างครับผมได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตในเส้นทางนักแสดง แล้วก็ได้ เรียนรู้ว่าการแสดงมันเป็นยังไงจากพี่นัทเลยนะครับพี่นัทเป็นครูสอนที่ ใจดีก็ใจดีดุก็ดุนะครับก็ขอบคุณมากๆที่พี่นัท คอยบอกคอยเตือนคอยอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ พี่เหนือจองพระรามแล้วพระลักษณ์มีคนจองหรือเปล่า พระลักษณ์นี่ผมว่า ใครอยากได้พระลักษณ์ไปเป็นแฟนบ้างครับแต่พระรามนี่ไม่ได้นะพระรามเนี่ยพี่เหนือเนี่ย เป็นคนจองแล้วนะครับ EP ต่อไปก็รอดูว่าพี่เหนือเนี่ยจะ ลุกเข้าหาพระรามยังไงนะครับ เลิฟพลัก ชอบพลักไหมเบนไม่สบายหรือเปล่าแค่เจ็บคอนิดหน่อยครับตอนนี้เพราะว่า ผมไม่ได้นอน B1 B2 สวัสดีครับพี่มีนครับโอ้โหเรียกซับเป็นแบบกล้วยหอมจอมซนเลยนะฮะ หวานไปอีกชอบไหม ผมว่า EP เนี้ย ผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันสวยมากๆแล้วก็ภาพเนี่ยตากล้องของเราก็คือพี่มีนนะครับวาบิซาบิแล้วก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เครดิตเขานะครับแล้วก็พี่นิวนะครับบอสใหญ่ของเรานะครับ สวยมากๆนะครับผมชื่นชมทีมตากล้องทีมไฟทีมทุกอย่างที่เขาตั้งใจทำแล้วก็ ทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่า เห็นไหมมัน feel good ใช่ไหม มันเป็น comedy มากๆทุกคนใครดูแล้วไม่ตลกเนี่ยผมว่าคุณเข้าไม่ถึง <laughs> ฟินตาแตกเลยขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝาก EP ต่อไปด้วย EP 2 3 4 ต่อไปนะครับโปรโมทเพลงนะครับพรุ่งนี้นะครับ9โมงนะครับผมจะ ลง Official MV แบบเต็มๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมตั้งใจทำเพลงกับ ใครไม่รู้นะครับไปสืบเอาผมก็ยังไม่บอกนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเป็นใครนะครับที่มา featuring กับผมด้วยผมตั้งใจทำเพลงนี้มากๆเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกในชีวิตของผมด้วยแล้วก็ผมทุ่มเททั้ง หลายๆอย่างนะครับองค์ประกอบต่างๆรู้สึกว่า ผมต้องทุ่มกับมัน พี่นัทบอกว่าพี่นิ้งบอกว่าเพลงเพราะมากขอบคุณมากครับพี่นิ้งขอบคุณมากที่ให้เกียรติเพลงผมเข้าไปอยู่ในซีรีส์ เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเบนอีก เชื่อว่าขอบคุณมากครับพี่นัทครับ แล้วเจอกันครับพี่ขอบคุณพี่มากๆเหมือนกันครับ เล่นได้ธรรมชาติมากขอบคุณมากครับ ผมก็ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ผมได้ เล่นบทแฝดนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่า ผมรับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมีความท้าทายในเรื่องของบทแฝดนะครับที่ผมจะต้องเล่นคนเดียวแล้วก็ มันจะต้องเล่นยังไงล่ะให้มันต่างกันมันจะต้อง ใช้ จิตวิญญาณของนักแสดงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบนะครับ ผมจะต้องเรียนรู้จากจุดนี้มากๆนะครับต้องขอบคุณโอกาสและก็ความพร้อมที่เข้ามานะครับขอบคุณพี่อั๋นด้วยที่มองเห็น ศักยภาพในตัวผมแล้วก็ ขอบคุณ คู่ของผมด้วยนะครับขอบคุณพร้อมที่สื่ออารมณ์ออกมานะครับน้องเป็นเด็กน่ารักมากน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะครับถึงน้องจะดูซนๆนิดหน่อยแต่ก็ เราทั้งสองคนก็พยายามทำเหนือพระราม EP เนี้ยให้มันดีที่สุดทั้งเรื่องนะครับโปรเจกต์ End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะเนี่ยทำให้มันดีที่สุดเพื่อว่า รู้ว่าแฟนๆทุกคนรอคอยแต่ว่า2วันในการถ่ายทำเนี่ยเราค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับนั้นมากเพราะว่าอยากให้มันออกมาดีเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ย สมกับการรอคอยนั่นแหละ พร้อมบุกกรุงลงกาครับเห็นไหมพร้อมบุกกรุงลงกาใช่ไหม เขินว่ารอดูเต็มเรื่อง อ๋อ เต็มเรื่องนะครับก็รอลุ้นนะครับรอลุ้นว่า feedback ของพวกคุณเนี่ยสำคัญมากๆต่อเรื่องเต็มนะครับแล้วก็ อยากให้สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับทั้งโปรเจกต์ อยากให้มีก็ ดูกันเยอะๆคอย support นักแสดงกันเยอะๆแล้วก็ ถ้า ฝากติดตามอาทิตย์หน้าตอนจบแล้วยังนะครับเพิ่งออกครับพี่มีน <laughs> ไม่ทันอะไรจะจบแล้ว แล้วก็ผมขอบคุณ ตัวผมเองด้วยที่ ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึก มีกำลังใจมีพลังงานที่ ให้ผม เค้นศักยภาพของตัวเองออกมาทั้ง2วันเนี่ยผมเต็มที่มากๆแล้วก็ผมเนี่ย แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าจะต้องอ่านบทแล้วก็ถ้าเป็นซีนแฝดเนี่ยผมจะ พยายามไม่ทำให้ หลายๆหลายๆฝ่ายต้องเสียเวลาผมพยายามที่จะเล่น เทคเดียวหรือไม่ก็2เทคเพราะว่าการเล่นแฝดเนี่ยสลับไปมามันจะต้องใช้มุมกล้องหลายๆกล้องแล้วก็ต้องถ่ายหลายๆครั้งย้ำไปอย่างน้อยก็ประมาณ6ครั้งนะครับที่ผมต้องเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับผมพยายามที่จะ save ทีมงานทุกๆคนเพื่อที่จะให้ไป เขาเรียกว่าไปเสียเวลากับซีนใหญ่ซีนที่มันต้องใช้คนเยอะๆซีนกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยผมพยายามเล่นให้มัน take น้อยที่สุด นะครับ take 2 take ผมถ้าผมไม่พอใจผมก็ บอก พี่โก้กับ พี่นิ้งว่าเฮ้ยเบนขอเล่นใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากแล้วแต่ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆเช่นกันครับ อ่านนิยายมาก่อนดูซีรีส์แล้วกันมันฟินขอบคุณมากครับ ชื่นใจครับชื่นใจผม ชื่นใจมากๆที่ ทุกคนรักในตัวพระรามรักในตัวพี่เหนือรักในตัว พระลักษณ์นะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณมากครับก็เจ็บคอนิดหน่อยครับ อาทิตย์ต่อไปนะครับเหนือพระรามเนี่ยจะ on air ทุกวัน เสาร์ 4 ทุ่มนะครับทาง LINE TV นะครับพรุ่งนี้ เพลงของผมเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับชื่อเพลงว่าปุ่มกดห้ามใจเนี่ย จะ on air พรุ่งนี้ 9 โมงนะครับทาง YouTube bbenzalert Official นะครับใครที่ยังไม่ ได้กด Subscribe นะครับไปกดนะครับพรุ่งนี้ 9 โมงแจ้งเตือนนะครับ ผมอยากได้1 ล้านภายในวันเดียวนะครับ ทุกคนสามารถทำให้เพลงผมเนี่ยก้าวไปติดเทรนด์ YouTube ได้หรือเปล่า ผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับผมพูดลอยๆผม แต่งเองไหมผมเพลงนี้เนี่ยผมให้ เดี๋ยวไลฟ์พรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่า จะได้พูดถึงเรื่องเพลงทีเดียวนะครับ แต่ผมตั้งใจทำเพลงนี้มากๆนะครับ ถ้าทุกคนชอบผมก็ชอบด้วยนะครับ แล้ววันบิว ปั่นอย่างเดียวไม่ได้นะต้องไปบนไว้ด้วยโอ้ต้องไปบนไว้ด้วยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ เพลงเป็นยังไงบ้างครับพูดถึงเพลงหน่อยเพลงติดหูไหมหรือว่า เดี๋ยวมีแรปนะครับเพลงนะครับแรปดุมากทุกคน อยากให้ฟังแรปแรปนี่คือแบบ ขนลุก เพราะว่าหนาวนะครับ ตอนอัดนี่หนาวนะครับแรปดุ โอ้คอมเมนต์ขึ้นเร็วมากๆครับทุกคนผมอ่านไม่ทัน ได้จะฝึกร้องให้ได้เหมือนเพลง ล้านแตกภายในวันเดียวนี่ผมจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ติดหูไหมติดหูใช่ไหมขายขำอีกหนึ่งแมตช์ <laughs> เรื่อง spoil อ่ะที่หนึ่ง คนอื่นใช่ไหมไม่ใช่เบนซ์ใช่ไหมเรื่อง spoil อ่ะ อีก2 นาทีผมไปแล้วนะทุกคนผมจะต้องรีบไปทำงานนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องมีงานเช้าอีกนะครับเดี๋ยวรีบทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนนะครับอีก2 นาทีผมไปแล้ว ใครอยาก บอกอะไรไหมหรือว่าอยากที่จะ คุยกับพระรามกับพระลักษณ์คนนี้ไหม พระราม ประทับใจมากขอบคุณมากครับ สู้ๆนะครับอย่านอนดึกขอบคุณมากครับ อ่านเม้นหนูทีพี่อ่านแล้วนะครับ ฝันดีนะครับคุณอเลิร์ต ฝันดีนะเธอ อ่ะสรุปเลยนะครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเรื่องเหนือพระรามนะครับในโปรเจกต์ End of Love นะครับรักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับยังไงก็ มันจะ on air ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มนะครับทาง LINE TV Original นะฮะแล้วก็เพลงซิงเกิลแรกของผมนะครับชื่อเพลงว่า ปุ่มกดห้ามใจนะครับ Press Love นะครับซึ่งผมไป จ้าง เอ้ยไม่เรียกจ้างเนี่ยผมไป ไม่ใช่ผมไปสิ เขามาร่วม featuring กับผมให้เกียรติมาร่วม featuring กับผมนะครับ ก็ ตั้งใจทำทั้งสองอย่างเต็มที่มากๆทั้งเรื่องซีรีส์ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องร้องเพลงนะครับ อยากให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับ ยังไงก็คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับยังไงก็ดูเหนือพระราม วนไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆจนถึงวันเสาร์ที่จะถึงวันเสาร์หน้านะครับ ติดตามกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่า คุณคือกำลังใจที่สำคัญมากๆสำหรับผมนะครับ พักผ่อนด้วยบอกผมให้พักผ่อนผมก็จะพักผ่อนนะครับคนที่บอกผมก็อย่าลืมพักผ่อนตัวเอง พักผ่อนให้มากๆนะครับดูแลตัวเองให้มากๆแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ นั่นแหละนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มานิดๆหน่อยๆนะครับให้หายคิดถึงนะครับ ช่วยกัน อยากวาร์ปไปวันเสาร์หน้าเลยเดี๋ยวเพิ่งจบเสาร์นี้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนยังไงก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็ดูเหนือพระรามวนไปเรื่อยๆฝากเรื่องเพลงด้วยพรุ่งนี้ 9 โมงเช้านะครับ ขอบคุณ1ล้านด้วยนะครับ1ล้านทวิตนะครับที่ มอบให้กับเหนือพระราม EP แรกนะครับแล้วก็ EP ที่9ของ End of Love นะฮะ ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจกันรีทวิตขอบคุณ ข้อความทุกข้อความนะครับเดี๋ยวผมตามไปอ่านแล้วก็ ยินดีมากๆที่จะสร้างผลงานให้กับทุกคนได้ดูกันยินดีมากๆที่จะได้ร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับยังไงก็ขอบคุณ1ล้าน มากๆที่ทำให้ผมกับพร้อมได้มีอะไรไปขิงได้มีอะไรไปพูดกับเขาบ้างนะครับขอบคุณมากๆทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆแล้วก็ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอีกเหมือนกันว่าจะทำให้คุณภูมิใจนะครับว่า พวกคุณเลือกรักคนไม่ผิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับฝันดีครับ